Blow up a huge balloon. Exhale all your sleepiness into it, and then, poof! It's now flying away.
โอเค สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง GenshinLogTH นะครับผม ย้ายมาจาก KimZaOnLinE นะ มาเล่น Abyss กันดีกว่านะ เริ่มแต่ ชั้นแปดเลยก็ได้ โอเค ผมจะลงเป็นคลิปคลิปทีละอ่าละชั้นเอาไว้แล้วกัน ของเดือนที่แล้วได้แค่สามสิบสาม เล่นไม่ไหว ไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยแหละ โอเค อ่า ดูพรแห่งจันทราก่อน เมื่อตัวละครถูกความเสียหายที่เกิดจาก Dendro Core รวมถึงการเบ่งบานและ Hyperbloom ตัวละครทั้งหมดในทีมยังมีความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น สองร้อย หน่วย โอเค buff ธาตุไม้ ไปเริ่มที่นี่เลย อ๋อ มันต้องมันต้องนับเป็นเก้าเดี๋ยวนะ เริ่มชั้นเก้าเลยแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นของปลายเดือนใช่ไหมอืม ของปลายเดือนพฤษภา โอเค งั้นเราไปที่ ชั้นเก้าแล้วกัน มา ไปดู monster กัน แก๊งเห็ด แก๊งไอเอลิมิต แล้วก็ชั้นสอง แก๊งกิกกี้ มันอ่านว่าอะไรวะ อินเตอร์ชัวลเหรอ ใครอ่านอ่านว่าไงก็อ่านให้ผมฟังด้วยแล้วกัน ชั้นนี้ Abyss โอเค มันมีน้ำแข็งใช่ไหม น้ำแข็งเหรอ มันมีน้ำแข็งที่ครึ่งล่าง ครึ่งบนมีแต่พวกมอนไกลๆว่ะ บางทีก็น่ารำคาญนะ มันอยู่ไกลไง เออ โอเค เดี๋ยวดูใหม่ทีไฮโดเหรอ ไฮโด ไฮโดน้ำแข็ง โอเค งั้นน้ำแข็งก็ อากาเยอะแล้วกัน นะ พอดีผมเป็นพวกลิงเล่น ผมจะเล่นเป็นโล่ อืม เดี๋ยวดูดีๆก่อน มีไฟ เอางี้แล้วกัน งั้นจัดไป อ่า โอเค คุณชาย โยนน่า กันยูกันยู แล้วก็ เอาคาซึฮะแล้วกัน ห้องแรกมอนมันชอบอยู่ห่างกัน ดีหน่อยไม่ค่อยอะไรมาก มอนชอบอยู่ห่างกัน ขอเล่นตัวระยะ อืม โอเค เอาโยอีไปเล่นบ้างก็ได้วะ เดี๋ยวเบื่อ เอาปูไปเป็นโล่ มันเป็นระยะใช่ไหม ระยะ ระยะ มันชอบอยู่ห่างกัน มันชอบอยู่ห่างกัน งั้น งั้น งั้นเอาใครดีวะ ถ่วงเวลาน่าดูเลยวะ โอเค งั้นผมใส่เป็นเชฟหมี แล้วก็ตามด้วย นี่แล้วกัน ตามด้วยจินตลา <laughs> เรียกเสียเลย โอ้ เพื่ออัตราขี้ของตัวละคร แปดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความแรงขี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องคิดเยอะ กดเปิดโล่ โยน เปิด
Out of the frying pan.
โยนไว้
Things are about to get dicey.
แว้นเลย จะไม่เสียเวลา
Busted.
มา สรุป สรุปโยอินี่ไม่มีประโยชน์เลยวะเนี่ย
Stabilize.
โยอินี่หาประโยชน์ไม่เจอเลยทีเนี้ย
Quietly now.
แต่ชั้นแปดมันกากไง คุณต้องเข้าใจด้วย
Fun's over.
Boba, get them!
เชฟหมี
Fire hazard!
ต้องใครก็มีต้องทั้งนั้นแหละมา
Good Bishop do!
อันติก็ไม่ได้อัพ กดไปอย่างนั้นแหละ โอ้ ติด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 
Hey! Nice and spicy!
โอเค ไหนๆก็จะตายอยู่แล้ว มากดอันติอีก อ่ะ ตามนั้นแหละ เอาอะไรกับชั้นเก้านะ มา
Following order.
เปิด
For Rex Lapis! No touching!
มา หนาวๆกันหน่อย
As one with wind and cloud. Kamisato Art. Suiyu. The wind knows.
มาใกล้ๆกันหน่อยเด้อมาใกล้ๆกันหน่อย อะไรมันนักหนาเนี่ยเฮ้ย อืม
Feeling lucky today?
อืม
New punching bag.
Next on the
เปิดโล่ ปาด ปาดกันหน่อยมา เอาไอ้เหี้ยวืด อืม ว่าจะยิงเอาหัวมันแม่นนึงหน่อย ใกล้ๆมาใกล้ๆ
Adorn my night!
All hail!
The depths beckon.
มา อย่างนี้แหละ เล่นแบบสูตรขี้เกียจ ไปอยู่อะไรตรงนี้
Into the wind.
มานี่ มานี่
Born of ice and frost.
อืม ไม่ตายด้วย อืม ตายเถอะ โอเค ป่ะ ชั้นสอง เอ้ย ห้องสองสิ เพิ่มพลังโจมตีตัวละคร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด ก็โจมตีสิครับ เหมือนเดิม เปิด วับ
Gotcha.
อย่าไปเสียเวลา
Fuse is lit!
โยอิ ไป เอาไฟล้วนๆเนี่ยแรงอยู่ อ๋อ นั่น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 
Here comes the catch.
ไม่ต้อง ไม่ต้องเนียนไปเรียนมาใหม่ มุดใช่ไหมเอาหมดนี่แหละ
Solidify!
ไม่ต้อง
Race you!
มา มา มาให้ปั่นไฟใกล้ๆมา มา มาใกล้ๆมา เอาลืมกดไฟ เอาไม่เป็นไรยิงแรงอยู่ แรงแรงแรง
Game's up. Fun's over.
สูตรขี้เกียจใช้ได้ โอเค เก็บเกียรติกัน
Out of the frying pan.
Stabilize!
มา อันนี้จุดไฟจริง เออ แค่นั้นแหละ จบ <laughs> อะไรเนี่ย สมพออยากเล่นในดาวไม่เคยเต็มกับเขาทีเล่นอะไรก็ไม่รู้ไอ้พวกนี้ก่อนเลย
Bully me! Huh, I'm here.
มันอะไรนักหนา
Diana Special! No touching!
มันอะไรนักหนา มากันหมดนั่นแหละ อืม
Be still.
อืม อ่ะ รวบกินรวบเลยหมดนั่นแหละ ยิงไม่เข้าก็ไม่ ต้องยิงแค่นั้นแหละ
Access denied.
เรื่องง่ายๆ อืม แตก จัด ไป
Blaze over.
Clouds high. The birds call into the wind.
แบบนี้สะดวกกว่าเยอะ
Monster!
เอาลืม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 โอ้ ย
Born of ice and frost.
แข็งไปเลย ง่ายดี <laughs> เล่นแบบนี้ดีกว่า ไม่เสียเวลาอะเอาคาซึฮะปั่นน้ำแข็งรัวๆจบไม่ต้องไปอะไรกับมันสำหรับชั้นเก้านี่ก็ก็ดูแล้วกันนะ มันไม่ได้เล่นยากแต่ผมก็อัพแยกๆเอาไว้ให้คลิปมันดูมีหลากหลายเยอะขึ้นนะสำหรับชั้นเก้าเพิ่มความเสียหาย skill ธาตุตัวละครขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็โอเคก็ก็ถือว่าดีนะ เปิด เก็บเกรดจ้า ไปอยู่อะไรไกลกันจังเลยไอ้
Busted.
พวกนี้ อ่ะรำคาญจริงๆนะ เนี่ยลอยองเลงองเลงอะไรกันกับไม่รู้
Time for a light show.
มามาจัดให้ อ่ะอันติไม่เอาไว้เอ้ยเดี๋ยวอันติค่อยใช้แล้วกันอ่ะเอาเอาโยอีใช้คุ้มหน่อยอ่ะ
Things are about to get dicey.
มามากันหมดแล้วล่ะมา
Quietly now.
Gather!
ปล่อยหมี
Fuse is lit.
ยิงไป เพื่อความรวดเร็ว แต่มันก็หมดชั้นแล้วแหละ หมดละ เพราะว่าเห็นป่ะห้องที่สามครึ่งล่างละ โอเคหยอดน้ำแข็งไป
Think you can bully?
เปิด
Access denied.
ล่อ ดึงแบบนี้ ปล่อยน้ำแข็งไป หากินแบบง่ายๆครับ ไม่เสียเวลา เป็นไง รวดเร็วทันใจ อ่ะ ออกไปแล้วกัน เล่นเล่นเพื่อจะได้เก็บของ เก็บพวก Primogem พวกอะไรนู่นนั่นนี่ไปอ่ะ ไม่ค่อยเน้นมากเท่าไหร่ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะ ปกติถ้าผมว่างเนี่ยโอ้ผมแบบ หยุดงานเล่นเลยอ่ะ เอาให้เคลียร์ เอาจนได้ เอาจนจบอ่ะ แต่ช่วงหลังมาต่อให้หยุดงานมันก็ไม่มีเวลาเว้ย ต้องมีอะไรให้ทำบ้างอะแหละ ส่วนใหญ่นะ อ่ะ กดรับรางวัลก่อน กดรับรางวัลกันสักหน่อย จัดไป ร้อยห้าสิบไพโม แล้วก็ไปเปิดกล่อง กล่องทองได้มาหนึ่ง พลังโจมตีชีวิตชีวิต โอ้เลยแต่เกลือ เกลือล้วนๆ อืม อีก เอาเถอะ เอา เอาที่เขาสบายใจล่ะ โอเค นะ จบคลิปที่ของชั้นเก้าแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันที่ชั้นสิบ ไปละ บ๊ายบาย